สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะใครที่สนใจสำหรับการซื้อรถยนต์มือสองนะคะซื้อกับเพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะคะเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้ว ลูกค้ามีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะแล้วที่สำคัญเราคัดรถเกรด A มาให้เรียบร้อยนะรถที่นี่นะคะไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วที่สำคัญวารันตีหลังการขายเรามีให้ใบเซอร์เราก็มีให้ด้วยนะคะวันนี้ก็จะพาดูเป็นรถเล็กนะคะสำหรับรถเล็กของเรานะคะจอจอดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีทั้งยาริสนะคะ Honda City แล้วก็ Vios แซมๆกันอยู่นะคะ Mazda สองด้วยนะคะวันนี้ก็พาชมรถประเภทนี้นะคะท่านไหนสนใจหารถใช้งานมาชมคลิปนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพาชมแต่ละคันเลยนะคะคันไหนจะน่าสนใจบ้างไปเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะสำหรับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะคันนี้นะคะได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ กับไมล์การใช้งาน สองหมื่นหกพัน กิโลนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็น Yaris ห้าประตู หนึ่งจุดสอง Smart นั่นเองนะคะสภาพเดิมหน้า All New แบบนี้เลยนะคะรถโครงสร้างเดิมนะคะรถสีขาวมุกสวยมากๆนะคะสำหรับรถห้าประตูใครหาอยู่นะคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน กลางๆประมาณนี้เลยนะคะรายได้อยู่ที่สัก หมื่นห้าพัน นะคะออกคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าได้รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กด้วยนะคะเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะด้านในของตัวรถนะคะให้ความใหม่มากๆนะคะเพราะเขาเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะดูเบาะโอ้โหเบาะใหม่จริงๆนะคะไม่ สองหมื่นหกพัน กิโลเองนะคะสภาพรถคือพร้อมใช้เลยนะคะแล้วให้ความใหม่สุดๆนี่นะคะมีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะด้านใน นี่ นะคะเบาะใหม่จริงๆนะคะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง Smart นะคะใครสนใจปรึกษาเก๋ได้นะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะสำหรับรถห้าประตูนะคะมาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะคะตัวท็อปอีกคันหนึ่งปี สองพันสิบหก นะคะราคาประหยัดมากๆคันนี้นะคะ สี่แสน อ่าขอโทษนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้รถห้าประตูตัวท็อปไปใช้งานสีบรอนซ์เงินนะคะใช้ยังไงก็ไม่เก่าแน่นอนนะคะรถสภาพใหม่มากๆนะคะคันนี้ด้านในของตัวรถนะคะกว้างขวางด้านในนะคะคอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์ auto มีให้นะคะสำหรับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเลยนะคะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสี two-tone นะคะเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นเองนะนี่นะคะไมล์ห้าหมื่นนะคะคุ้มค่าแน่นอนกับคันนี้นะคะใครสนใจสำหรับ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง จี คันนี้บอกได้เลยว่าราคาคุ้มสุดๆนะคะ สองแแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นี่เป็นรถที่น่าใช้สุดๆนะคะรถใหม่มากนะสีบรอนซ์เงินใครสนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะมาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นยาริสห้าประตูเช่นกันคันนี้นะคะจะเป็นยาริสห้าประตูรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะปี สองพันยี่สิบสอง หน้าโฉม All New เลยนะคะแล้วก็ได้สีเทาดำซึ่งเป็นสีที่สวยมากๆคันนี้นะคะสีสวยเลยสีเทาดำนะคะใครหาอยู่สำหรับคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะอ่าด้านในมาดูกันด้านในได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันหน้าจอมีให้นะคะด้านในได้เป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะคะเขาจะออกแบบเเดินได้สีขาวนิดนึงนะคะส่วนเบาะผ้านะคะทำความสะอาดก็ง่ายนะคะไม่ร้อนแน่นอนเวลาที่จอดรถตากแดดนะคะอ่าด้านในฝั่งผู้โดยสารเบาะใช้งานน้อยมากๆนะคะใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะสามารถแจ้งเก๋ได้นะคะมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะรถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะปรึกษาในเรื่องของการซื้อรถกับเก๋ได้เลยนะรถสวยทุกคันวารันตีหลังการขายก็มีให้นะคะฝั่งนี้ก็จะมีเป็น Vios นะคะสำหรับ Vios รุ่นมิดนะคะรุ่นมิดก็คันนี้ปี ยี่สิบ นะคะไมล์แสนหกนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Vios รุ่นมิดก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะเป็นรถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะคะอะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้นะคะมาดูด้านในนี่ ด้านในกว้างขวางเบาะได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้หน้าจอมีให้พร้อมกล้องหลังมีให้นะสำหรับ Vios นะคะรุ่นมิดก็ถือว่าเป็นรุ่นที่พร้อมใช้งานแล้วก็เป็นตัวรองท็อปมีออปชั่นต่างๆให้นะคะด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะก็ถือว่าเบาะใช้งานน้อยมากๆนะคะใครสนใจคันนี้นะคะสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะคะสำหรับคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะคันนี้ได้กล้องหลังด้วยนะคะสำหรับรุ่นมิดนะคะรุ่นมิดมีสีขาวด้วยนะสีขาวนะคะคันนี้ก็ราคาดีเช่นกันนะคะคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ สี่หมื่น นะคะอ่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะขอโทษทีราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สองพันยี่สิบสอง รถปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้นะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะคะใครสนใจสำหรับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับ Vios รุ่นมิดตัวรองตัวรองท็อปนั่นเองนะคะได้ปีใหม่ด้วยนะอ่ะมาดูด้านใน พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังแล้วก็ เดิมๆจากโรงงานด้วยนะคะ ใช้งานน้อยนะคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยสำหรับรถเก๋งที่มีความอึดถึกทนนะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง High Cross นั่นเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบ กับไมล์หกหมื่นนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็คือถ้าเทียบกับคันรุ่นอื่นๆนะคะสำหรับยาริส ห้า ประตูนะคะ เขาจะเพิ่มความสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เขาเป็นรุ่น High Cross ซึ่งซึ่งเป็นรถที่น่าใช้นะคะ คันนี้นะคะไฟโปรเจคเตอร์ให้มานะคะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย หลังคา Black Top ด้วยนะคะคันนี้ให้ความเท่เลยมองเผินๆนะคะ เป็น Fortuner ตัวจิ๋วได้เลยนะคะอ่ะมาดูด้านในนะคะสำหรับด้านใน คันนี้ได้เป็น push start มานะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครสนใจปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ คันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถสอบถามข้อมูลเกตได้เลยนะคะ มาดูกันต่อสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยๆนะคะสำหรับ Honda City นะคะ Honda City คันนี้เครื่องยนต์เทอร์โบนะจ๊ะ คันนี้นะคะรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ เอช วี นะคะ เครื่องยนต์เทอร์โบได้รถปี สองพันยี่สิบสอง กับไมล์การใช้งาน สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถ ห้า ประตูที่น่าใช้เลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มมากๆนะคะ เพราะหนึ่งนะคะ เป็นรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์ แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน ได้สีดำด้วยนะคะ บุคลิกเข้มๆ คันนี้ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ มาดูด้านในกัน อืม ด้านในโอ้โหกว้างขวางให้ออปชั่นต่างๆ มาจัดเต็มดีมากนะคะ แล้วคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้หน้าจอใหญ่ขึ้น เบาะได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้รถ ห้า ประตูนะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอช วี นะคะ น่าใช้จริงๆ คันนี้เบาะพับได้ custom ได้เลยนะคะ พับลงได้แบบนี้เรียบเลย แล้วก็วางข้าววางของได้เยอะนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเก๋มาได้นะคะ ราคาดีแบบนี้ สี่แสนด้วยนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆไปใช้งานนะคะ ท่านไหนสนใจ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเบอร์โทรด้านล่าง แอดไลน์มาคุยกันนะคะ วันนี้นะคะก็พาดูรถเล็กกันนะคะ ก็ถือว่าได้รถที่ราคาดีนะคะ แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะได้รถประหยัดน้ำมันทั้งหมดเลยนะคะ มาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับนิสสันอัลเมร่านะคะอัลเมร่าโอ้โห สีขาวสวยจริง คันนี้นะคะ ให้ความเท่มาเลย คันนี้ หนึ่งศูนย์ อี แอล นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น นี่นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่มีความเท่สุดๆเลยนะคะ พละกำลังแรงเหลือแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ราคาดีมากๆนะคะ จัดไฟแนนซ์อยากฟรีดาวน์ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ นี่ด้านใน ด้านในนะคะได้เป็นเอ่อพวงมาลัยแบบ multifunction push start มีให้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่นะคะ ได้เกียร์ออโต้ใช้งานกันแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้เบาะผ้าพรีเมียมด้วยนะ คันนี้ให้ความใหม่มากๆเลยนะคะ ไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะ ได้รถเก๋งสวยๆไปใช้งานเลยนะคะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้นะจ๊ะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะสำหรับคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ ไปใช้งานนะคะ ไมล์ สามหมื่น เท่านั้นนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ถ้าสนใจแจ้งกันได้เลยนะคะ มาดู Toyota Yaris Ativ อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะคะ ได้ราคาดีด้วยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้รถหน้าโฉมที่ให้ความเท่มากๆนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ รวมรายละเอียดทุกอย่างนะคะ แบบฟรีดาวน์นะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ รถเก๋งประหยัดน้ำมัน แนะนำคันนี้เลยนะคะอ่ะฝั่งนี้ยังมี Mazda สอง นะคะสำหรับ Mazda สอง ของเราคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport นะคะปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับ Mazda สอง นะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันแน่นอน ด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้าพรีเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนี่ให้ดูเลยออปชั่นดีมากๆนะคะ ออปชั่นดีมากๆสำหรับรถ Mazda สอง นะคะ ใครหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลย เพราะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ได้เป็นรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์แบบนี้ไปใช้งานเลย คุ้มค่ามากๆนะคะอ่ะดูด้านหลังนี่นะคะ มีพื้นที่เก็บข้าวเก็บของได้เยอะนะคะ รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย ฝากระโปรงเดิมๆให้มานะคะ คันนี้ถือถือว่าเลขไมล์น้อยคุ้มค่าสุดๆนะคะสำหรับการซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ มาทดลองขับกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ อยากมาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้ติดต่อเก๋ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็จะพาดูรถประมาณนี้ก่อนนะคะ ท่านไหนสนใจอยากปรึกษาในเรื่องของการออกรถก็สามารถปรึกษากันได้นะคะ รถของเราคัดเกรด เอ ทุกคันมีใบเซอร์ให้ทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะจัดไฟแนนซ์จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ของบริษัทกลางนะคะ มาตรวจรถให้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ใบเซอร์ประกอบการจัดไฟแนนซ์เพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะ fix ในเรื่องของรถที่มีคุณภาพนะคะ นี่คือสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ว่ารถของเรามีคุณภาพทุกคันแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจคันไหนรุ่นไหนสามารถปรึกษาเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอน จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ